Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You Ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it. No They Call me obsessive. Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Don't we ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die. for สวัสดีครับพบกับช่องพักินเวอรตี้นะครับวันนี้เรามากันที่ร้านพี่ลินนะครับนี่ครับเรามาเจอเจ้าตัวนี้ครับ ADV 350นะครับ Honda ADV 350นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ลินกันนะครับไปกันเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเจ้า ADV 350วันนี้เราก็ได้รับรถอาจจะว่าก่อนคนอื่นเขาหน่อยเพราะเราจะรีบออกมาทําอะไร ซึ่งเป็นชุดแต่งจากทางร้าน i อ V ของเราว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เราจะทำะนะลักๆักอ่ะผมก็จะทำส่วนขาปัม๊มหน้าหลังที่จะใส่ปั๊มสี่พอร์หัวชิดแล้วก็ใส่ปั๊มอิมโฟปั๊มนิชินสเต็ปแรกสเต็ปแรกครับผมแล้วก็ก็จะมีลูกเล่นพวกอ่ะเพื่อ พี่ๆเขาอยากจะใส่เป็นแนวออกทัวริงเพราะรถตัวนี้มันจะออกแนวทัวริงหน่อยก็จะทําตัวกล่องที่เป็นตัวทัวริง,งเป็นตัวแหลกแหลกแล้วก็จะมีแคดปาแคด,ดปาร์ครับก็ตอนนี้เราออกแบบอยู่เพื่อให้มันเข้ารูปสวยงามไม่ให้มันเจก,ก,ก่ามากาแล้วก็ สเต็ปต่อไปก็เรื่องสวิงามที่สำหรับจะใส่ปั๊มแต่งโดยที่เหมือนของฟอร์ซ่าที่เราทำอะ่ะซึ่งใส่สวิงามแต่งเข้าไปก็ไม่ต้องไปซื้อขาปั๊มแต่ง,ตงคือใส่ปั้มได้เลยใส่ปัม๊มแตบนบโบ้ได้เลยครับผมพี่ดิกำลังทำอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ครับกำลังทำอยู่ถ้า่าก,ก่อนสงการน่ะเราจะเห็นอตอนนี้เราแต่งจากสำนักเราทั้งคันจะเสร็จเสร็จ จะให้เสร็จก่อนตรงการเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับวันนี้ก็ให้ดูรถไปก่อนเพราะเพิ่งรับรถมาเมื่อคืนนี<อ>่ครับผมอันนี้เขาเรียกว่าตัวท็อปไปที่ตัวท็อปครับตัวนี้เฮตุซีเลยใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้<อ>จะเป็นตัวเฮตุซีที่ใส่ชุดแต่งกีคราฟแล้วก็โยชิมุระอ๋อท่อก็คื็อะไรอย่างนี้เลยครับ<อ>มันจะเป็นท่อโยชิมุระมาจากเอามาดูท่อหน่อยครับดูก่อนเนาะเพาะตอนนี้มันไม่มีมูทนะครับใช้นมากครับผมดีเลยครับท่อครับ ก็โยชิมุระโยชิมุระนี่เลยครับแท้อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับพี่จากโรงงานเลยจากญี่ปุ่นเลยนะครับครับผมแล้วก็จะมีพื้นเยียบเป็นตัวเฮตุซีเป็นก็มาอย่างนี้เลยครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวทัปตัวทัปนี่จริงๆอ่ะเขาเปิดที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแพงกว่าตัวปกติประมาณ ตัวปกติมันจะตาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันนึงไงเนี่ยตัวนี้เนาะครับผมแพงกว่าซาเราครับผมแต่ว่าตอนนี้รถมันออกมาอย่างตัวนี้เขาเรียกว่าตัวลิมิเต็ดสีแดงจะออกมาแค่ร้อยคันแล้วก็สีดำก็จะออกมาร้อยคันเหรอคันพอหมดหมดร้อยคันนี้ก็ไม่มีละที่เป็นแต่งจากโรงงานยอดจองเต็มมั้งเลยเต็มภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เต็มไปแล้ว คือล้นเลยยอดแต่ละอันนี้โชกหลังก็คือโชว่าเลยนะครับพี่โชคโชคว่าเลยโชว่าเลย,ค,เลยครับเป็นไงพี่ดองขับดูเป็นไงบ้างครับนุ่มครับดีเลยใช่ไหมเพราะว่าช่วงชักตัวนี้มันจะให้ช่วงชักยาวกว่าของฟอร์ซ่าช่วงสโตกอ่ะการทํางานเนี่ยมันจะช่วงยุบได้เยอะกว่าอันนี้ความยาวที่450มิลแต่ตัวฟอร์ซ่า430มิลช่วงยุบยุบกว่าแล้วก็ โชกหน้าก็จะเป็นอัพไซด์ดาวซึ่งซึ่งเป็นอัพไซด์ดาวทั้งตัวอันนี้คอพี่แข่งคอมันตัวนี้จะเป็นยาวทั้งตัวเลยว่าไม่เหมือนกับฟีเซ็ยไม่เหมือนมือกับฟอซาฟอซาก็เป็นของตายโชว่าเหมือนแต่ว่ามันเป็นโชคธรรมดาตัวนี้จะเป็นโชคอัพไซด์ดาวและการจับคอก็คือตัวนี้จะจับยาวกว่านิ่งกว่าแข่งคอยาวใช่จับได้นิ่งได้แน่นกว่าเนี่ยเรารอตัวนี้ เขาก็ได้เปลี่ยนใหม่ซึ่งแม็กจะไม่เหมือนฟอร์ซ่าโอ้แม็กก็จะไม่เหมือนฟอร์ซ่าอ่าเนี่ยดูฝั่งเบรกคือเบรกก็เหมือนกันนะครับฟอร์ซ่าชว่าช่วงยุบช่วงนี้จะเยอะกว่าของฟอร์ซ่าแล้วอ่ามันเหมาะอ่าเวลาขับขี่ที่แบบออกแนวทัวริ่งหน่อยอ่ะ มันจะให้การยึดตัวได้เยอะกว่าเดิมเดิเนี่ยไม่ต้องทําอะไรก็ได้เลยพี่ผมว่าก็แรงนะที่พี่ดินขับมาก็คือว่าโชคนี่ก็คือได้แล้วหน้าลักอ่าได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคนอยากจะแต่งแนวอย่างผมอยากออกแนวสปอร์ตก็อาจจะต้องปรับเรื่องความสูงลงหน่อยเพราะรถมันสูงมันขาไม่ไปถึงครับก็อาจจะต้องปรับโชคหลังอาจจะเป็นโชคเปลี่ยนใหม่อาจจะเป็นชุดเตียลงเตี้ยลง อาจจะใส่สัก430ข้างหน้าก็คืออาจจะหลดลง่อยข้างหน้าก็อาจจะหลดสั้นิ้วครึ่งของนิ้วจะสมุดก็เดิมใช่เพราะว่าถ้าใครขับเดิมก็ได้ใช่ไหมพี่อันนี้ขับเด,เดิมก็นิ่มอยู่ครับเพราะว่าโชคเขาให้มาดีดีกว่าผมว่าดีกว่าโฟล์าอยู่ตัวนี้ตัวนี้ก็คือแต่ว่าครับต้องดูกันยาวว่าอย่างโชคโอล์ธาใหม่ๆก็ดีแต่พอใช้ไปสักพักอะ่ะเพราะว่าการเซ็ตน้ำมันน่ะน้ำมันก็มีอายุการใช้งานครับ แล้วลองดูตัวนี้ว่าเวลาใช้ไปน,นานๆแล้วมันจะยืบขนาดไหนแต่ถ้ายืบแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้ผมก็ได้แกะแบบแล้วแหละเพราะว่ามันโชคสไตล์เดียวกับพวก C B 150 C B 300ไอ้ที่เป็นขนาดเดียวกันใช่ขนาดเดียวกันเลยนั่นให้ายางอะไรมาเน,นี่ยมิสเลอร์เลยใช่ไหมมิสเลอร์ตัวนี้เป็นยางจากอินโดให้มาดีดีเลยนะมิสเลอร์เลยนี่ชิวนี่ก็เป็นของอิตาลี ดูมาจากอิตาลีเลยใช่เออมุกคอบิตอนมาครับนี่นี่ปรับปรับได้สี่ระดับสี่ระดับครับครับใครที่มีเอทีวีนะครับเดี๋ยวพี่เรนจะจะทำมีงานสร้างออกมานะครับสำหรับของแต่งนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตอยู่ผลิตอยู่นะครับในไลน์ผลิตอยู่นะครับอ่าก็คาดว่าก่อนสงการก่อนสงการได้พบกับชุดแต่งของไอทีวีนี่แน่นอนครับแน่นอน ก็ฝากติดตามเพจร้านด้วย i s v r a c i n g เดี๋ยวจะมีการอัปเดตว่าเราแต่งอะไรไปบ้างแต่ละวันแต่วันพอดีวันนี้ผมก็เพิ่งจะเตรียมงานวางแผนว่าจะเราจะทําอะไรก่อนแบบเซอร์ไพรส์เลยผมก็มาแบบเซอร์ไพรส์พุ่งนี้จะไม่เห็นเป็นคันละจะมีการผ่าตัดละดีมากเลยวันนี้ผมมาเจอคันเดิมของรถเลยนะครับพอดีวันนี้ผมจะไปทดสอบการขี่ก่อนตอนเย็นเดี๋ยวอยาไปทดสอบก็อาจจะไปขี่ แถวในเมืองหรือว่าจะไปดูทางที่เขากำลังทําถนนหน่อยทดสอบทดสอบแต่ผมชอบนะพี่ตัวนี้คือมันมันมันให้ใส่สําหรับใส่บาได้เลยอะกล่องท้ายอะใช่ใช่แต่ตรงผมไม่มีเลยไอตัวนี้ไม่มีนะใช่มันมันจะแตกต่างกันอยู่อย่างอย่างตัวนี้มันจะเป็นมินิแอมเลยครับแล้วมันออกแบบมาใเรียบร้อยเลยมีรูเพื่อที่จะใส่แหลกได้เลยครับแต่อย่างพอฟ้าอ่าพอท่าเนี่ยมันจะไม่มี ถ้าเกิดจะใส่แหลกต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นของสามร้อยซึ่งตัวนี้จะเป็นมีเนียมที่มีรูต้องใส่เนาะสามร้อยใช่ไหมพี่ครับแต่เครื่องอะไรก็เดิมเดิมเหมือนกันหมดเลยเครื่องก็เหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าโดยโดยที่ผมโดยรวมมาตอนออกตัวไม่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับข้อไหมผราะว่ามันออกตัวมันแรงแรงอยู่กระชากมันจะได้กระชากครับมันจะกระชากก่อพอท่าตอนออกตัวใช่ นี่นะครับรถพิลินนะครับยังไงฝากฝากด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเซ็ตโชวคตนั้นให้ดูละขอบคุณมากครับพิลินครับครับสวัสดีครับนี่ของผมครับขอบคุณครับครับนี่ก็คือรถพิลินนะครับเอามาพอดีมาเจอแกพอดีนะครับก็คือดวงเราดีนะฮะวันนี้แกเพิ่งรับรถมาด้วยก็แกจะํำแหล่ะพรุ่งนี้แล้วนะครับจะเตรียมของแต่งนะครับใครที่จะหาชุดแต่งนะครับ ของ ADV นะครับอาจจะรอกันนิดนึงนะครับฝากติดตามกด Subscribe ช่องพะกินเบลที้ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยววันไหนถ้าผ่านไปอีกผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าแกแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับฝากติดตามกด Subscribe ช่องพะกินเบลที้ไว้เลยนะครับขอบคุณครับช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นถึงวันที่5เมษายนลด20% ทุกรุ่นชุดโหลดจริงเหรอครับผมโยโปรโมชั่นมอเตอร์โชว์ลด20%ถึง5เมษายน